เอาละลูกนี้ยังไง โอ้ยเบิร์ดค่ะ หมุนซ้ายของฝั่ง
My content is intended for adult players or collectors of the products and is not made for kids.
ลูกที่หนึ่งลงไปแล้วนะครับระหว่างตัววินนะครับของฝั่งน้องโอ๊คครับปะทะกับตัวเวิลด์ของฝั่งน้องเอเป้ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวดังกระหึ่มไปทั่วทั้งชั้นสองนี้เลยทีเดียวค่ะและแล้วยังไงคะแนนแรกจะเป็นของใครกันแน่จะเป็นเวิลด์หรือจะเป็นวินค่ะ เอาละ ฟังให้ดีฟังให้ดีคะแนนแรกตกเป็นของอ่าโอเคเวิลด์เฉยค่ะเออวินค่ะวินโยชุด เอาละค่ะเอ็กคาลิเบอร์ปะทะกับตัวบาฮามุตค่ะ เอาละยังไงก็แล้วแต่นะตอนนี้มาดูกันค่ะว่าคะแนนนี้จะเป็นคะแนนที่สองหรือไม่หรือจะเป็นคะแนนเสมอกันแน่ค่ะแล้วก็ต่อจากคู่นี้นะจะเป็นการ battle ระหว่าง น้องเบส น้องเบสกับพี่เรียวนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะคะ
รู้เรื่องครับเจอดิฟ
อ่า พี่เรียวเดี๋ยวต่อคู่นี้นะครับ
เจอดิฟคือรู้เรื่อง
เอาละค่ะยังไง และแล้วคะแนนนี้ ตกเป็นของสีอะไรจ๊ะสีม่วงสองคะแนน เอ๊ ตอนนี้นะครับมาลุ้นกันแล้วครับว่าน้องเอเป้นั้นจะหาคะแนนเจอในเบเบดหมายเลขสามนี้หรือไม่หรือว่าจะเป็นคะแนนสุดท้ายของฝั่งน้องโอ๊คกันแน่ค่ะเรียกได้ว่านะทั้งสองตัวนี้เป็นตัวหมุนขวาทั้งคู่ค่ะและชุบได้อย่างดุดันไม่เกรงใจใครและแล้วยังไงจะเป็นตัววินไนท์หรือจะเป็นตัวไดนาไมต์ค่ะ และคะแนนนี้เป็นของน้องโอ๊คเข้ารอบ ลูกที่หนึ่งลงไปอย่างอ่อนโยนและอ่อนช้อยค่ะอันนี้สีฟ้านั้นเป็นของฝั่งน้องโอ๊คนะส่วนตัวเบิร์ดเป็นของฝั่งพ่อไก่ค่ะเมื่อกี้นะคะชนกันแล้วนะคะเด้งไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียวยังไงก็แล้วแต่นะครับมาดูกันและคะแนนแรกเป็นของน้องโอ๊คนำไปก่อนหนึ่งคะแนนค่ะ ไปแล้วนะครับตัวเอ่อ ตัวสีนวลๆนั้นของฝั่งคุณพ่อนะคะโอเคค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นนะครับเป็นของฝั่งน้องโอ๊คค่ะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นหมุนขวาทั้งคู่อยู่ที่การ modify อยู่ที่การ modify และการปรับแต่งเลยทีเดียวเอาละค่ะ driver ของใครจะหมุนได้นานกว่ากันและที่สำคัญนะครับอยู่ที่ trick ในการชุบของแต่ละคนด้วยค่ะ เอาละค่ะจะเป็นคะแนนเสมอหรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนที่สองค่ะและคะแนนนี้เป็นของอึ๊บอึ๊บอ่ะน้องโอ๊คอีกแล้วค่ะสองคะแนนค่ะ ลูกที่สามตอนนี้ลงไปแล้วนะก็ต้องมาลุ้นแล้วนะครับว่าจะเป็นคะแนนตีตื้นของพ่อไก่ได้หรือเปล่าซึ่งตัวสีทองเป็นของฝั่งพ่อไก่ค่ะส่วนตัวแวนนิดนั้นเป็นของฝั่งน้องโอ๊คนั่นเองจะเป็นคะแนนสุดท้ายหรือจะเป็นคะแนนตีตื้นค่ะกรรมการก็ยากที่จะเดานะครับเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในสนามเบเบดแห่งนี้และเป็นเสมอค่ะ ลูกครั้งที่สองของเบเบดหมายเลขสามไปแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นของน้องเสมอใจอีกหรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนของใครคนใดคนหนึ่งกันแน่ค่ะเรียกว่าตอนนี้นะยังคงจดจดจ้องจ้องกันไปค่ะดูแรงเบียดกันอย่างต่อเนื่องอยู่ที่กลางสนามเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวจะเป็นคะแนนของสีทองหรือจะเป็นของตัวหมุนซ้ายค่ะและแล้วยังไงกรรมการขยับแว่นอุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่ะโอเคค่ะน้องโอ๊คเข้ารอบโยชุด พี่มิกนะครับหมุนซ้ายอ่ะโอ้โห ดึงดังดึงดังเลยทีเดียวค่ะกับตัวคิงของฝั่งน้องโอ๊คนะกับคิวตี้ของพี่มิกค่ะยังไงมาดู <laughs>
ไม่มีทางหรอก
เอาละตอนนี้เริ่มไปแล้ว
โอ้ยวิ่งรอบนอกก็เสร็จเลย
วิ่งรอบนอก <laughs>
เออยามียายาหนีแรงได้
พี่มิกนะใช้เสียงข่มขวัญน้องโอ๊คนะตอนนี้เอาละค่ะยังไงคะแนนแรกจะเป็นอย่างไร จะเป็นคิวตี้หรือจะเป็นคิง
ดูแรงดูแรงดูแรง
เข้าไปนะเข้าไปไหมเข้าไปไหม
ดูแรง
เข้าไปอยู่อ่ะเข้าไปอยู่ค่ะ และแล้วคะแนนแรกอ้าวน้องโอ๊คหนึ่งคะแนนค่ะ เอาละค่ะไปแล้วสีแดงของฝั่งพี่มิกใช่ไหมคะ เอาละค่ะสีม่วงเป็นของฝั่งน้องโอ๊คนั่นอุ้ย หวั่นไหวแล้วโอ้ย
นะ
หนึ่งทีสองทีสามทีก็ยังไม่พอค่ะนี่ไม่ยอมออกนะครับยังไงโอ้โห ล็อกล้อล็อกล้อหลายทีแล้วนะครับตอนนี้และแล้วคะแนนนี้น้องโอ๊คนำไปสองคะแนน เอาละลูกนี้ยังไง โอ้ยเบิร์ดค่ะ โอ้ยเบิร์ดค่ะน้องโอ๊คอยู่ต่อฝั่งโอ๊ค หมุนซ้ายของฝั่ง เบิร์ดค่ะสองคะแนนน้องโอ๊ค เอาละค่ะใส่อารมณ์ลงไปเต็มที่ค่ะ น้องภูมิก็เป็นหมุนขวาน้องโอ๊คก็หมุนขวาเช่นเดียวกันคะแนนนี้จะเป็นคะแนนสุดท้ายหรือจะเป็นคะแนนตีตื้นกันแน่ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโอ้โหส่งเสียงเสียงกระหึ่มเลยทีเดียวค่ะเสียงสนั่นดินสะเทือน
โอ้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 
เอาละค่ะยังไงโอ้โห
อย่า
โดนกดแล้วโดนกดแล้วแต่ว่าไม่ยีระ The winner ได้แก่น้องโอ๊คปรบมือ ลงไปแล้วนะครับบอกเลยว่าชูดแรงทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะซึ่งตอนนี้นะครับคอมมิเนนต์สีแดงเป็นของฝั่งพี่เมย์นะครับส่วนน้องโอ๊คของเรานะครับใช้เป็นตัวสีขาวกับไดนาไมต์นะครับ วันนี้นะครับเบเบของเรานะครับลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าวันสุดท้ายแล้วนะคะและแล้วคะแนนแรกค่ะตกเป็นของน้องโอ๊คนำไปก่อนหนึ่งคะแนน เอาละกันลูกนี้นะก็ต้องมาลุ้นแล้วนะครับว่า เสียงเอฟเฟกต์นะเสียงเอฟเฟกต์ของพี่บิ๊กนะคะเอาละค่ะตอนนี้น้องโอ๊คนะแตะเข้ามาน้องเอนะครับแตะเข้ามาแล้ว ดูสิ ตอนนี้นะครับน้องโอ๊คนะครับมีคะแนนนำไปแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์คะแนนและลูกนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นคะแนนของใครกันแน่ค่ะและเป็นน้องโอ๊คค่ะนำไปก่อนสองคะแนนค่ะ เอาละค่ะลูกนี้นะก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะ ว่าน้องโอ๊ค เดี๋ยวดูใจพี่ชูนะคะเอ็นดูค่ะ คิงนะคะคิงสีฟ้าปะทะกับตัวเวิลด์สปริงกันนะคะคะแนนนี้จะเป็นคะแนนตีตื้นหรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนสุดท้ายกันแน่และคะแนนนี้เป็นของเวิลด์กัน เอาละลูกนี้ยังไงห้าม burst finish ห้าม over finish นะคะไม่งั้นจบเกมค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะน้องโอ๊คนะโอ้ยบอกเลยว่าโจมตีอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะส่วนน้องเมย์นะครับมาตั้งรับอยู่ที่กลางสนามแล้วจะเป็นอย่างไรจะเป็นคะแนนของใครจะเสมอหรือสุดท้ายจะสุดท้ายหรือเสมอค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเข้ามาดูดแรงเหวี่ยงกันอยู่ที่กลางสนามแล้วจะเป็นตัวม่วงหรือจะเป็นตัวฟ้า และยังไงกรรมการขออนุญาตขยับแว่นสักนิดหนึ่งค่ะ และแล้วคะแนนนี้โอเคค่ะสองเท่า อ้าวลงแล้วออกไปนะครับเป็นน้องโอ๊คเข้ารอบ สายใหญ่ค่ะอันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยว ดูกันก่อนนะครับว่าลูกที่หนึ่งนี้เนี่ยสีฟ้านะครับตัวคิงนะครับเป็นของฝั่งน้องโอ๊คนะส่วนตัวสีม่วงนะโอ้ย แรงไม่พอค่ะแรงไม่พอ
เขามาอยู่ตรงนี้เลยมันถึงเบส
โอ้
ต้องใส่แมสทำ
ดูกันก่อนนะครับว่าลูกนี้เนี่ยจะเป็นของใครนะครับเพราะว่าบอกเลยนะว่าชูดแรงทั้งคู่เลยทีเดียวค่ะ เอาละกันตัวฟ้าหรือตัวม่วงและคะแนนแรก โอเคเป็นของน้องโอ๊คนำไปก่อนหนึ่งคะแนนค่ะ เอาละค่ะคิวตี้ อุ้ยคิวตี้ของพี่เรียวนะครับโอ้ยดุดันค่ะดุดันกับตัวล่อของฝั่งน้องโอ๊คนะซึ่งตอนนี้ สกอร์น้องโอ๊คนะครับนำไปโอ้ย น้องโอ๊คนำใช่ไหมหนึ่งต่อศูนย์นะคะลูกนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นคะแนนเสมอหรือเปล่าหรือจะเป็นคะแนนที่สองค่ะ ตอนนี้ยังคงวิ่งวนรอบตัวไปอย่างต่อเนื่องและแล้วยังไง ลูกนี้เป็นคะแนนของ ของโอเค วันนี้นะคะกรรมการก็ อาจจะนิดนึงนะต้องรบกวนไปรุ่นเบเบช่วยดูด้วยนะตาดีๆ หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้าย burst นะครับเป็นของฝั่งพี่เลียวนะคะแล้วก็ตัวไดนาไมต์เป็นของฝั่งน้องโอ๊คค่ะซึ่งหมุนคนละทิศทางเองนะคะ เอาละค่ะดูดแรงกันไปค่ะดูดแรงกันไป และยังไงคะแนนนี้เป็นของ โอเคค่ะน้องโอ๊คเข้ารอบค่ะ โดชุด สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
ยายไปไป
อ่าชอบพี่ไงเป็นนักกีฬาหรือเปล่าคะน้องฟิว
เอ้ยอย่ามา
เออเอาละ
ลงไปบอกกลาง
ส่วนน้องโอ๊คนะน้องโอ๊คนี่สยบทุกความเคลื่อนไหวค่ะรอโจมตีอยู่ที่กลางสนาม
ลงไปบอกกลาง
อย่างชิวๆอ่า สำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะแข่งขันกันที่ไหนนะก็อย่าลืมนะติดตามพวกเราได้ใน Facebook เค ซี Coin Beyblade และ Facebook เค
อร่อย
ซี Coin เฉยๆนะกับรถแมน
แอปเปิลคอร์สหมดนะเฮ้ยมันกดได้ไงวะ
เอาละค่ะยังไงโอเค โหลชุด
โดนเหลี่ยม
มาแบบ นิ่มๆนะคะดีนะน้องโอ๊คนะหวั่นไหวเล็กน้อย
โดนเหลี่ยม
ถ้าไม่ติดผนังนะคะโอ้โหตรงร่องพอดีเลยค่ะเอาละค่ะยังไงคะแนนนี้ อ่าโอเคสองคะแนนค่ะ นี่นะครับคือครั้งสุดท้ายของเบเบดหมายเลขสามนะคะถ้ายังเสมอกันอีกนะครับเปลี่ยนเดทันทีค่ะ
เก่ง
ควงแขนนะครับควงแขนกัน
นอกจากว่าจะมีใครอยู่แล้วด้วย ใช่
เอาละค่ะตอนนี้นะครับบอกเลยว่า
ไม่ได้
ดีดกันไม่ลงจริงๆค่ะสำนักเดียวกันนะคะใช่ไหมสำนักเดียวกันนะคะ เอาละค่ะใกล้จะทราบผลแล้วและอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคน้องโอ๊คกันหนึ่งคะแนน เอาละค่ะมาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นคะแนนเสมอของน้องโอ๊คหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้น้องโอ๊คใช้เป็นตัวลอบาฮามุดนะคะแล้วก็ตัวไดนาไมต์เป็นของฝั่งน้องชิวค่ะซึ่งตอนนี้นะครับสกอร์อยู่ที่สองต่อหนึ่งคะแนนแล้วแต่ว่าถ้ามี burst finish หรือว่า over finish เมื่อไหร่ก็คือจบเกมทันทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ ลูกนี้ ตาลายตาลายค่ะ จะเป็นคะแนนเสมอไหมหรือจะเป็นคะแนนสุดท้ายและเป็น
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ซ้ำนะโอ้โห
คิวคิวคิว
น้องโอ๊ค
คิวยากตีก่อนยาก
เกือบซ้ำไปแล้วนะครับเมื่อกี้
ยาก เด็กเลย
แม่
ยาก
เรียกได้ว่าคู่นี้นะครับสูสีกันมากเลยทีเดียวนะเพราะว่าแต่ละเด็กนั้นนะครับเป็นตัวขวาตัวซ้ายตัวขวาตัวซ้ายสลับกันไปค่ะ
เป็นยางตั้งแต่ ไม่ทำให้แบบ เก็บไม่ได้ เดี๋ยว ยังยัง ไม่ได้ว่าจะวัดตัวนั้นเขาชื่อเลยไม่ค่อยได้ใช้
เอาละ ยังไง ลูกนี้ เป็นคะแนน อ่าโอเคกลับมาที่เบเบดลูกที่หนึ่ง
ได้
ว่าโยชุ ไม่ต้องพากไม่ต้องพาก
โอ้โหโหมากเลย
คะแนนสุดท้ายด้วย
ไม่น่าไม่น่าเราใส่สีนี่มา
ประมาณ แล้วก็
โหมากเลยเบสเบสได้
โอ้ ตรงตรงลำ
ทำไมมันเอียง
ได้ไหม
เดี๋ยว
ฝากดูแป๊บนึงนะครับฝากดูแป๊บนึงนะครับ
มาดูสิว่าโอ๊คเราจะได้หรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะเบิร์ดมันก็ แต่แบริ่งนี้ไปยังไงมันก็ต้องได้ แต่เรื่องดิฟบางทีก็แพ้ได้นะ
ขอกรรมการเข้าไป
ใช่ไหมแบริ่งดิฟก็แพ้ได้นะ ใช่แบริ่งดิฟแพ้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค
เห็นไหม
น้องฟิวเข้ารอบว่าโรส อันนี้ขวาซ้ายเนาะ
ซ้ายซ้ายเออนี่แหละที่อยากได้ นี่ไง เอาไป เอาไป ไอ้แบบนี้แหละวีนจะชนะพี่ ไอ้แบบนี้วีนจะชนะ
ไม่มั้ง
เห็นไหมผมบอกแล้ว
คะแนนโค้ช
นี่เป็น
ตายแล้ว ไอ้ตายแบบนี้นะ
อะไรเนฟจะดู
เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยว ใช่แต่คุณเฮีย ญี่ปุ่น
อาทีแน่นอน
อยากคนญี่ปุ่นอยู่ข้างหลังนะ คุณเหนียว
อ๋อ
อยากคนญี่ปุ่นนะอยู่เจ้าของภาษาอยู่ข้างหลังนะ
โซนด้วยอะไรจะแพ้แล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่แล้วพี่
โอเค โรส
ถ้าเป็นทำสไตล์รัวๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็น่ากลัวแล้วเราเริ่มเราเริ่มแย่แล้ว
เขาปรับแล้วปรับแล้ว
เออเราเริ่มแย่แล้วผมบอก
ต้องรอดูว่ามันจะขึ้น
แบริ่งเลยดี
ตอนนี้ตอนนี้สกอร์สองโอเคค่ะ น้องเบสสอง ยึบยึบยึบ
มันไม่หลง
เสมอจ้าโรส
ยังยังสู้เลย
โอ้โห
โอ้ยยิงเป็นเจ
ใจเย็นเซนเซนยิงเซนยิงโหดเหี้ยมมาก
เออ
ใจเย็นๆใจเย็น
เอียงเอียงโอ้ เอียง โอ้ตั้งเฉย เอียงเอียงเอียง
ยุง
เออนั่นแหละ แพ้เยอะ
อ่าแวนิดหนึ่งโรส
นี่แหละเออเอาอย่างนี้ดี
มันเป็น
โอ้ยแต่รถไฟอ่ะไฟจะอะไรข้างล่าง ผมผมแรกๆอะไฟดีมากพอผมขึ้นรถก็มองไม่เห็นผมปวดหัวผมก็เลย
ไม่เมื่อวานเมื่อวานคือมันอยู่ข้างนอกตรงนี้ไงอันนี้เมื่อวานก็คือตา ไม่เป็นไร ใช่ครับ
ค้างเลยเนี่ย แบริ่งดิสไม่มันเอียงแล้ว ใส่แบริ่งครับพี่
วันนี้วันนี้ตาพี่ก็เลยลายๆ
แบริ่งแดดแบริ่งแดด
ตาผ้าไปหน่อย ฮึบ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 โอเคเวอร์ เวอร์